จะลงมานอนตรงนี้นะ นอนรอป๊าตรงนี้ใช่ป่ะ พาเพลินนอนรอป๊าตรงนี้นะ โอเคนะ นะ ห้ามรื้อของแม่นะ แม่เข้าห้องน้ำก่อนนะ ห้ามรื้อของในร้านนะ โอเคเปล่า รู้ไหม ไปเฝ้าหน้าส้วมเลยเหรอ ไปเฝ้าหน้าส้วมเลยเหรอ ฮะ ฮะ โอ๊ย หยุดหยุดทักแค่นี้ว่าไปเฝ้าปลาหน้าส้วมเลยเหรอ ต้องขึ้นมาทำร้ายแม่อีกแล้วพาเพลิน แม่ไม่สบายนะ แม่เป็นหวัดนะ ยังยังไปเลยป้าเสร็จแล้วป้าเสร็จแล้วไป ไปหาป้าได้แล้วป้าเสร็จแล้ว ไม่เอา ไม่เอาป้าเสร็จแล้ว พาเพลิน พาเพลิน ไปป้ามาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้วพาเพลินป้ามาแล้ว ไม่เอาแล้วแม่เจ็บ พาเพลิน หยุด ไม่ ไม่ หยุด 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 อีจอย ยังอีก นิดนิดหน่อยหน่อยว่าไม่ได้เลยนะ ยัง โอ๊ย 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 กระดูกมัน ยัง ยัง ป้าช่วยด้วย จอยมันทำร้ายแม่ หยุด ป้า ป้าช่วยโอด้วย จอยมันทำร้ายโอ ป้า ป้าออกมาเลย มาจัดการพาเพลินเลย พาเพลินเกเร พาเพลินรังแกแม่ ออกมาเลยนะป้า นิสัยไม่ดี หมานิสัยไม่ดี ไม่ต้องกินขนม แม่สั่งแล้ว หมารังแกแม่ เออ เออ อด ป้าช่วยด้วย มารังแกโอ
แกแม่
พาเพลินมันกระโดดกัดโอ
แกแม่ก็ไม่ต้องกิน
เออ อดกิน
แกแม่ก็ไม่ต้องกิน
อดกิน อดแล้วแม่สั่งแล้ว ไม่ให้กิน พาเพลินรังแกแม่ เออ เลิก มาขอโทษกันก่อนเลย
ขอโทษแม่ก่อน
มาขอโทษแม่ก่อนเลย ไม่ได้กินหรอก
ไปขอโทษแม่ก่อนเลย
มาขอโทษแม่ก่อน มาขอโทษก่อน ทำยังไง ขอโทษแม่ทำยังไง พาเพลิน
ไปหาแม่ก่อน
ขอโทษแม่ก่อนเลย ขอโทษแม่ก่อน เออ อด อด
ไปหาแม่ก่อน
มา มาสวัสดีขอโทษก่อน มาสวัสดีขอโทษก่อน สวัสดีขอโทษก่อน แน่ สวัสดีขอโทษก่อน
หาแม่ก่อน
สวัสดีขอโทษแม่ก่อน ขอโทษแม่ก่อน
ขอโทษแม่ ก่อนไปขอโทษแม่ก่อนไปหาแม่ก่อน
อด อด มาสวัสดีขอโทษแม่ก่อนสวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวก่อนสวัสดีเป็นลิงเลยสวัสดีค่ะไม่ใช่
ดีแม่ ไปสวัสดีแม่ก่อน
มาสวัสดีขอโทษก่อน
เลย
เอออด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  ไม่ให้กิน
หาแม่ก่อนไปหาแม่ก่อน
มาสวัสดีขอโทษก่อน
ไปหาแม่ก่อน
สวัสดีขอโทษยังไง เออไป อนุญาตได้แล้วกินได้
รอ รอ รอเรือรู้ไหมรอเรืออันนี้หอมไหม
หล่น